ไปไหน
แปะโอ้ยเอาชนกูเอ้าเอ้า
แปะหนีพี่ทำไมพี่ก็จะคุยดี
ๆจะมีเรื่องปะล่ะ
เออ
จะมีไหม
มีเปล่า
เอายังแปะจะเล่นยังมูว่าพี่จับได้พี่แทงเลยนะใช่ไหมไอ้แน่
นี่ไงเต็มหัวเยอะ
เฮ้ยผมเจออยู่โรงพยาบาลไอ้แป๊ะเนี่ยไอ้แป๊ะเนี่ย
อ้าวเจออีกแล้ว
ไอ้ไอ้ตัวนี้เราไม่มัน
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันแคสเปล่ามันอยู่ไหนวะ
ไอ้ตัวนี้เราไม่มันไอ้เหี้ยมันติ๋มเอาไอ้แป๊ะด้วยปะแต่กูอยากเล่าไอ้อะไรกะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไอ้อะไรกะ
มันเข้ามาตอนแรกมันนี่
ไอเสือแล้วมึงไงนี่ยังได้
อ๋อเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้ไปไหนมา
ไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ไปไหนมา ได้ยินไหมเมื่อกี้ไปไหนมา คือจะเมินเป็นอากาศใช่ไหม
ไอเสือ
เฮ้ยมันเมินกูนะ
เสือมาแล้ว
ไอไอไอแปะไออะไรเนี่ยมันเมินกูเนี่ยเมื่อกี้กูถามมันไปไหนมามันเดินคุยโทรศัพท์มันไม่ไม่ฟังกูเลยมึงยังไงเนี่ย
มีมีมีคนมีรถนะพี่พี่ไปพา
มึงมาหามาโรงพยาบาลหน่อยดิ เพื่อน
ไปพาเขาไหม
ไม่พี่ม่อนไอ จิโร่อะเดี๋ยวผมเอาไปให้พี่ม่อนอยู่ไหน อันนี้คือคือจะเมินพี่ใช่ไหมคือจะเมินพี่ใช่ไหมพี่ถามแปะ
ถามว่าหายไปไหนมา
เอาคือแปะจะไม่ตอบพี่ก่อนใช่ไหม พี่ถามว่าหายไปไหนมาอ้าวไอ้เหี้ยมันเมินกูนะ
โตมันอยู่อ่ะนี่ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าอย่าไปหาด่าอะไรมาในโรงพยาบาลนะแต่ถามมันดี
ๆของกูก็หมดเหมือนกันเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ๆไปไหนมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพี่ถามไปไหนมาแปะ
ขอโทษครับ
แปะไปไหนมาเมื่อกี้พี่ถามเมื่อกี้พี่เฝ้าอยู่แปะหายไปไหน
ไม่ขึ้นวะ
แล้วคือจะไม่คุยกับพี่ใช่ไหมพี่มาคุยด้วยดี
เฮ้ยทำไมกูเปิด
รีตอมาครับรีตอม
ๆรีตอมอพี่เฝ้าอยู่ตรงหน้านะรีตอมอต่อหน้าพี่เลยเหรอ
มันแคสครับแคส
อ้าวแล้วสรุปว่าแปะรีตอมอหรือแคสพี่ถาม
ก็แคสครับก็แคสไง
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกรีตอมอ
มันต่างกันยังไง
โกหกเหรอ
คิดยังไง
รีตอมอรีตอมอก็คือออกเข้าใหม่แปะเข้าใจใช่ไหมถ้าแคสก็คือหลุดออกไปเลย แปะเข้าใจใช่ไหม
ครับแล้ว
แล้วนี่คือโกหกเหรอแล้วเมื่อกี้ที่คุยด้วยทำไมถึงไม่คุยกันอ่ะเอาออกไปคุยกันข้างหน้าโรงพยาบาลไหม
เมื่อกี้คุยโทรศัพท์เมื่อกี้คุยโทรศัพท์อยู่
ไม่ก่อนคุยโทรศัพท์สิเมื่อกี้ออกไปคุยกันหน้าโรงพยาบาลไหม
คุยตรงนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับได้ได้ไม่มีปัญหาไม่ได้อะไรกันอยู่แล้วเราคุย
ใช่เราก็คุยกันง่ายๆคุยกันง่าย
ๆใช่ใช่
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ถูกถูกถูกไหมครับแปะ
แล้วแปะรู้ไหมถ้าเป็นเด็กไม่ดีการโกหกมันต้องโดน
อันนี้มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
ไม่ไม่ครับมาคุยกัน
ใช่ถามคนรู้จักเมื่อกี้
เพื่อนกันครับรักกันครับ
เพื่อนผมเฝ้าเขาอยู่แล้วเขาหายไป
ฮัลโหลแปะแปะรักเราไหม แปะ อ่าพอดีเพื่อนผมไม่ค่อยพูดครับหมอไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เนี่ยแล้วเมื่อกี้บอกคุยโทรศัพท์เนี่ยพอเราคุยด้วยดีๆแปะวิ่งหนีอีกละเอ้า แปะ แปะไปไหนแปะไปไหนอ่ะเราคุยด้วย อ้าว แปะเราคุยด้วยเนี่ยแล้วเมื่อกี้บอกคุยโทรศัพท์เราก็ให้คุยแล้วเพราะตอนนี้ไม่ได้คุยอะไรทำไม บ่ายเบี่ยงไม่คุยกับ
ว่าไงครับว่าไงครับมีอะไรมีอะไร
เอาแล้วแปะรู้ไหมการที่เป็นเด็กไม่ดีโกหกอ่ะมันต้องโดนตีนะรู้ไหม รู้เรื่องไหมเนี่ยการโกหกแบบพูดกระล่อนปิ้นป้อนมันต้องโดนตีแปะรู้ไหม
ย้ายวอสักครู่ครับ
ฮะน่ะแปะเงียบอีกแล้วแปะเงียบอีกแล้วพอพอพี่มาคุยด้วยดีแปะเงียบเหรอ
แปะตั้งนานอ่ะเราเป็นห่วงแปะ
ใช่
เราเป็นเฝ้าแปะแล้วอยู่ดีแปะหายไปอ่ะ
เออแก๊งยืนโรงพยาบาลนานได้ป่ะพลถามดิ
ไม่ได้ไม่ได้ครับหมอ
รู้ไหมเนี่ยว่าห้ามยืนโรงพยาบาลเกินกี่
หมอเขาไม่ได้ไล่อะไรเลย
สิบนาทีครับสิบนาที
หมอไม่ไล่ไล่หรอ
ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรมันไม่ได้มีอะไรเนี่ย
แฮร์รี่อยู่ไหม
แล้วเมื่อกี้คืออะไรแปะถึงเมินเมินเมินพี่
แปะแปะเป็นควายเป็นควาย
ไอ้เจเทอร์เจเทอร์ทำดีๆนะเจเทอร์ปรับวงกระซิบไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเออเดี๋ยวไปวิปเปอร์ด่ามันไม่ไปคุยกันหน้าโรงพยาบาลไหมพี่ว่าเราไปคุยกันหน้าโรงพยาบาลดีกว่าแปะปะ
ปะ
เราคุยกันง่ายๆเรา
เมื่อกี้
เมืองเดียวกันอยู่แล้ว
เมื่อกี้น้องแฟบน้องแฟบคือเขาขอร้องพี่แล้วนะเหลือแต่น้องแปะ
ใช่ใช่ใช่เอางี้น้องแปะจะไปไหนหรือเปล่าเอางี้พี่ขอถามได้ไหม
พี่ปรับวงปรับวงนะน้องแปะไปไหนหรือเปล่าขอร้องพี่ไหมเดี๋ยวพี่ปล่อย
เนี่ยปะแล้วก็เมินแล้วเมื่อกี้
แน่
ไม่เมื่อกี้พี่คุยด้วยแปะบอกว่าอะไรแปะคุยโทรศัพท์อยู่อ่ะพี่เข้าใจได้นะนั้นแล้วอันนี้ทำไมพี่คุยกับแปะดีๆแปะไม่คุยกับพี่อ่ะ
ว่าครับมีอะไรครับไม่รู้จะคุยอะไร
อ้าว พี่พูดไปเยอะแล้วเมื่อกี้แปะไม่ได้ยินเลยเหรออันนี้มองพี่เป็นอากาศเหรอ
คือพี่มาด้วยมามาคุยด้วยเลย
น้องแปะได้ยินพี่ไหมเนี่ย
หมอบอกในโรงพยาบาลได้ยินไหมครับไม่ผมไม่ได้บ้า
ใช่นะเหมือนโดน
ไม่มีครับเนี่ย
ได้ครับได้ได้
คือเขาไม่ออกโรงพยาบาลนะครับคุณตำรวจผมต้องทำยังไงครับ
ไม่ก็รอรอเขาทำตามขั้นตอน
หมอหมอครับอันนี้ถ้าแบบเป็นแก๊งมายืนโรงพยาบาลได้นานสุดเท่าไหร่แล้วครับเกียร์ทีถ้าแบบถึงไม่ได้มี story อ่ะมันยืนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อถึงไม่มี story ก็ยืนไม่ได้ถูกไหมครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ได้ครับได้
เฮ้ยฮัลโหลในโรงพยาบาลมึงออกมาเลยมึงออกมาเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ผิดชอบร่วมกันนะครับ
โอเคโอเค
อันนี้คือเรียบร้อยครับ
เหี้ย
ได้ไหม
เราถ้าเราจะคุย story ไปคุยข้างนอกโรงพยาบาล
ไม่ไม่ผมผมหมายถึงไม่สมมติถ้าเขาไม่มี story เนี่ยคือสามารถมายืนเหมือในโรงพยาบาลได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร story
แบบหมายถึงว่าเราไม่ได้แบบมี story กัน
GAGEENANG มากูเล่าวันนี้โคตรมัน
ผมแค่อยากรู้เฉยๆครับว่าแบบมันมันมันยืนได้ไหม
มันยืนได้มันยืนได้
คือปกติอะรักษาเสร็จก็ต้องรีบออกอะ
อ่าใช่ครับแต่เมื่อกี้ผม
มันไม่ใช่ที่พักพิงอะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ผมก็เลยมาถามไงเพราะว่าเมื่อกี้ผมถามเขาเขาก็บอกว่าก็ไม่เห็นมีหมออะไรมาไล่เลยเนี่ยเขาก็เลยยืนยืนอยู่นี่ประมาณยี่สิบนาทีได้มั้งผมว่า
ครับอันนี้คือหมอไล่ให้นะครับเราไปคุยข้างนอกนะครับ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้ขอบคุณครับเฮ้ยหมอบอกว่าหมอไล่ไปแล้วนะต้องออกกันนะเนี่ยไอเนี่ยเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊แปะแปะแปะจอนมาหาแล้วแปะไปไหน
แปะไปไหนแปะ
แปะไปไหนอ้าวนะ
แปะแปะ
แปะมือที่เลย
แปะมือเหรอ
แปะ
แปะ
เฮ้ยอย่าขับรถชนมันนะอย่าขับรถชนมันนะมันกูว่ามันน่าจะให้มึงชนมันนะกูว่า
ยิงยิงเอานะยิงเอานะ
มันก็ชนได้นะมันเป็นมันเป็น
พี่ว่าไม่ได้พี่ว่าพี่ว่า
เฮ้ยแปะไม่คุยกับเอ้ยแล้วมึงไม่รับกูไหลเฮียเอากูไปด้วย
ชนนะเพื่อน
เอากูไปด้วย
save เอา save เอา
มึงก็มาล้อมมันดิมามาขับ
ไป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 ขับดักหน้ามาดิ
ยิงยิงหน่อยเม็ดนึงขอเม็ดนึงเม็ดนึงได้ปะ
แปะแปะไปไหน
แล้วก็ล้อไปทีเดียวล้อทีเดียวล้อ
แปะไปไหนเอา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 ขับรถชนเอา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 ล้มเองอีกเอา หนูปั่นจักรยานเป็นไหมนี่แปะลูก
บัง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 
ปั่นเป็นไหมเนี่ยมามาเดี๋ยวลงไป อันนี้หนูยังปั่นแบบว่ามีมีสองล้อติดข้างหลังอยู่ไหมเนี่ย ฮะ
ไอ้หนู ไอ้หนูยังใช้ไอ้ไอ้ไอ้เครื่องช่วยปั่นอยู่ไหมสี่ล้อ
หนูยังใช้แบบสี่ล้ออยู่ไหมเนี่ยหนู
อุ้ยไอ้หนูล็อกจักรยานเลยเหรอหนู
ล็อกจักรยานโอ้โห เฮ้ยพี่ไม่ขโมยพี่ไม่ขโมยหรอกพี่ไม่ขโมยเอาเอาชนกูเอาเอาเฮ้ยไม่หมายถึงมึงชนกูไม่เอากูอะไรไอ้เหี้ยเอากูไปด้วย เฮ้ยเอากูบอกว่ากู
เอ้ยมารับพี่จอน
เฮ้ยกู
มารับพี่จอน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เสียมารับพี่จอนหน่อย
กูเอาอ่ะยังอีกเอายังอีก
หลุดเดี๋ยวมันหลุด
เอออันนั้นก็ตามนั้นนั่นเดี๋ยวหน้าเออหมอชนกูอีก
ขวาหลังเอ้ยซ้ายหลังแตก
เออเออเออหมอผมเจ็บผมเจ็บเออโอ้โห โอ้โห หมอเอ้ย
ไม่ต้องแทงมันยืนคุยกับมันนี่แหละ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไมจีมึงลืมกูไหมเนี่ยมึงมารับกูก่อน
รับเดี๋ยวกูรับ
ดีแค่ดี
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งลืมกูได้ไงวะ มามามาลูกม่อนรับรับรับป้าด้วยลูกไปไปไปม่อนไปเลยเอ้ยอุ้ยอุ้ยชนหมอ ขอโทษครับขอโทษครับพอดี
ขอโทษครับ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 
ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้เลี้ยวพอดี
หมอฮะไอ้เหี้ยแปะมึงหมอ ฮะ
เมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้คือหนี แปะหนีพี่ทำไม
แปะหนีพี่ทำไมพี่ก็จะคุยดี
ๆพี่ไม่ใช่ผีหนูจะหนีพี่ทำไม ฮะ หนูจะหนีพี่ทำไม พี่คุยด้วยดีๆเมื่อกี้พี่ถามเรื่องจักรยานล็อกจักรยานวิ่งหนีพี่อีกพี่ไม่ขโมยหรอกเมื่อกี้เนี่ย พี่ก็มีรถใหญ่พี่ขับรถใหญ่ไปแล้วพี่จะขโมยทำไมล่ะ อ่ะน่ะมองพี่เป็นอากาศ
น่ะเบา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 
เนี่ย
ปะจอนปะจอนโดนโดนเบาหรอปะจอน
ไม่ฟังนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเองโดนเดี๋ยวพอเองโดนกระทืบมาเนี่ยเองก็บอกอีกว่ากระทืบผมเรื่องอะไรตีบริสุทธิ์ใสหน้าซื่อเนี่ยแล้วก็ชอบเบาอย่างเนี้ยน่ะดูดูนั่นอีกแล้ว
น่ะน่ะ
จดนะจดนะ จดแล้วนะอันนี้ขอจดนะแป๊บนึงจดแป๊บ
เออ
จดแป๊บจดแป๊บ
เออ
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
สภาบอกให้เล่นกระสุนก็มาชนกู
อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงโน้ตแพดอยู่ไหนวะคนดู
กูละงง
อ่ะจดละไอ้ไอ้ไอ้นี่ใครวะไอโฟนใช่ป่ะจดจดจดให้หน่อยนะ
เออสภาเขาบอกว่าเริ่มจากศูนย์
ใช่ก็มาคุยดีๆเออเนี่ย แล้วก็เนี่ยเบานั่นอีกแล้วอีกแล้วเอ้ยเบาสองจดหน่อยเบาสอง
เออโกไหนไหนจะโกหกอีกนะขับรถชนที่แลนด์อีก จะขึ้นรถที่แลนด์อีกขึ้นเอาผ่านอีกโอ้หลายเรื่องเลยหลายเรื่องเลย
เมื่อกี้คือพี่ไปถามเขาดีๆใช่ไหมว่าเมื่อกี้ หายไปไหนมาเขาบอกว่าเขารีตอมอแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วมีคนยืนเฝ้าอยู่นี่คือรีตอมอไปเลยเหรอเขาก็บอกว่าแคสครับอ้าวสรุปรีตอมอหรือแคส
เออ
ฟ้างง
สรุปรีตอมอหรือแคส
สนใจลงมา talk ๆด้วยกันไหมรถคันนี้สนใจไหม
อะไรกันอ่ะ
เรื่องอะไรกันเนาะ
ลงลงมาสิลงมาลงมาลงมาเรามาคุยกันหน่อยไหมแก๊งเราขี้โกหกเนี่ย
ตัวอะไรมึงไล่ตีมันเหรอ
ไม่พี่มันมันตีตรงมันวัดพี่มันต้องตีมันเยอะ
อย่าไปยิงคนอื่นนะมึงระวังคนอื่นนะเฮียมึงไปยิงใครนั่นน่ะ
ไม่ผมยิงผมยิง KOD
เหม่อได้เหรอ
ขอโทษนะพี่สาวขอโทษนะครับ
หนูเหม่อได้เหรอ
ครับ
ไปไหนมาน้องไปไหนมา
แก๊งกับประชา
ผมไปเล่นเดิมพันมาครับ
ไปเล่นเดิมพัน
ไปเล่นเดิมพันเหรอ
เก่งไหมเราเก่งไหมเราเก่งไหมถามหน่อยเราเก่งไหม
ไม่เก่งครับพี่ไม่เก่งครับ
แล้วเก่งไหม
ไอเปอร์ไอเปอร์อยู่ไหมเปอร์ไอเปอร์
นี่มีเรื่องราวอะไรครับ
ใครใครหาเดิมพันอ่ะอยากเดิมพันยี่ห้ายี่ห้า
เออมีเปล่าวะอยากเดิมพันยี่ห้ายี่ห้ามีปะมีปะ
เอาไหม
มีมีเรื่อง
มีไหม
ครับ
มีไหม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 
แถวนี้ไม่น่ามีครับ
ไม่พี่
ไม่มีหรอ
พี่ไม่มีเรื่องอ่ะส่วนเองอ่ะหูฟังจะมีเรื่องปะล่ะ
เออ
จะมีไหม
มีเปล่า
ก็ถามว่ามีอะไร
มึงติดเป้าเหรอ
ฮะเปอร์มาได้ไหม
ติดเป้าเหรอฮะ
แล้วที่ถามได้ยินไหมครับไม่ได้
กูหาเดิมพันยี่ห้ายี่ห้ากูอยากกูอยากเล่นอ่ะมีปะวะแบบปืนสามกระบอกอ่ะเดิมพันยี่ห้ายี่ห้ามึงจะมาเล่นสองสองอะไรของมึงไอ้รั่ว
แถวนี้ไม่น่ามีครับพี่
อ้าวไม่มีหรอน้อง
ใช่ครับ
ไม่มีจริงๆหรอ
น่าจะมีแค่สองสอง
อ๋อ
เอาเลยไหมล่ะ
ไอเปอร์อยู่ไหนครับไอเปอร์
เอาเลยไหมเออเอาเลยไหม
เรื่องเรื่องเกิดจากเปอร์
ไอเปอร์เอาเปอร์
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่อยู่ในวง
นั่นไงบ่ายเบี่ยงอีกแล้วจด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 เลยจดจด
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จดแป๊บกูจดละไอ้เจ้ากูจดละ
สวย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 ครับป้าสวยสวย
มีคนหนีมีคนหนี
เอาหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งเลยนะเมื่อกี้เบาสองเลย
ไอ้นั่นมันไอ้แก๊งนี่มันชอบเรียนหนีนะเว้ยมัน
ไอ้นุ่นไอ้นุ่นเอาไอ้นี่ดีกว่า
แต่ที่เลเวลละ
อ่าไม่มีอะไรหรอกครับสองคนนี้ไปดีกว่าผมว่าสองคนนี้ไม่ค่อยสนุกอ่ะคุยด้วยไม่ค่อยมัน
คนในแก๊งผมอยากรู้ว่ามีอะไรกัน
อ้าวแล้วอยากมีอะไรไหมล่ะก็ถามเนี่ยอยากมีอะไรไหมล่ะที่มาถามเนี่ย
ไอเปอร์มันโกหกครับมันบอกจะไปฟาร์มอ่ะ
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เปอร์นะครับ
นี่ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
แล้วข้างหลังมี KOD ไหมครับก็เมื่อกี้บอก
แก๊งเดียวกัน
อ๋ออันนี้ไอแปะอันนี้ไอแปะ
อันนี้
แปะกับเปอร์ชื่อคล้ายกันนะโทษโทษโทษ
ไม่แล้วเมื่อกี้บอกเลยว่าคนในแก๊งเดียวกันใช่ไหมครับก็อยากผมก็บอกกันเนี่ยครับก็ตอนแรกผมก็บอกให้ไปแล้วเขาบอกเขาจะไปฟาร์มผมก็ไปดูไงครับที่เหมืองเขาบอกจะไปฟาร์มเหมืองผมไปเช็คมาไม่เจอเลยนะ
เออ
อาจจะไปช่วยฟาร์มแม่
แล้วแล้วอีกคนแล้วอีกคนบอกไปเล่นงานร้านไปเช็คงานร้านไม่เจอนะ
แล้วแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมไปคุยกับเขาเนี่ยเขาเมินผมเนี่ยมองผมเป็นอากาศเนี่ยผมต้องคิดยังไงกับเขาอะครับฮะผมต้องคิดยังไงกับเขาครับผมมาคุยกับเขาดีๆที่โรงพยาบาลถามดีๆว่าหายไปไหนมาเขาก็เมินผมไม่คุยกับผม
อย่าอย่าไปฆ่ามันนะ
รอบแรกผมพอเข้าใจนะว่าคุยโทรศัพท์รอบสองอะไม่ได้คุยโทรศัพท์เดินเบ้าผมกดวอลคุยนี่คืออะไรครับ
ก็ไม่อยากคุยด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ผมอยากคุยด้วยไง
ก็อยากคุยด้วย
อยากคุยด้วยนี่เป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เนี่ยถ้าอยากคุยคุยกับผมก็ได้ครับเนี่ย
อ่านี่ไงคุยอยู่นี่ไงได้ได้
ได้ทั้งวันเลยครับคุยได้ทั้งวันเลย
ไม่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 ที่หาสองสองเอาตรงนี้เลยปะ
เออสองสองเอาตรงนี้เลยปะ
เอาตรงนี้เลยไหม
สองสอง
มีนะมึงบอกมีนะเมื่อกี้สองสอง
ไม่ไม่เก่ง
อะไรอะไรอะไรนะคน
แล้วมึงหาสองสองไม่ใช่หรอ
ฮะ
แทงทิ้งเลยแทง
มันแทงได้ใช่ไหม
เออแทงได้
เฮ้ยมันแทงได้เลยนะมึงแทงมันทิ้งดิ
มึงแทงมันทิ้งเลยไม่มึงแทงมันทิ้งเลยแล้วคุยกับแปะ
เออมึงมึงแทงสองคนนี้แล้วก็แทงคุยกับแปะก็ได้นะแล้วแต่พวกมึงอะ
กินเราดีกว่าป่ะถ้าแทงหมอมันจะมา
ไปไหนจ้าเอ๋พี่มาหาแล้วเล่น hide and seek เหรอเดี๋ยวพี่เป็นคนหาก็ได้แปะเป็นคนแอบเอาไหมแปะเอาไหมเดี๋ยวพี่เป็นคนหาแปะเป็นคนแอบเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้แปะไปแอบก่อนสิบวิพี่นับจนถึงสิบเอาไหมเดี๋ยวพี่ปิดตาให้เอายางแปะจะเล่นยาง อยู่ไหมเนี่ย ถ้าถ้าป๊าถ้าสมมติว่าพี่จับได้พี่แทงเลยนะ เรามาเล่นกันไหมเล่นต้นหาใครโดนใครใครโดนเจอโดนแทง น่ะเนี่ยเบ้าอีกแล้ว ขยับตัวตลอดแต่พอพี่มาถามเงียบกิ๊บ พี่มาชวนเล่นด้วยดี
ก็ตกลงไปเลยหัวเท่าไหร่อ่ะมึงก็บอกตกลงไปเลย
ๆเฮ้ยไม่เนี่ยผมมาคุยกับเขาเนี่ยผมจะเล่นชวนเขาเล่นซ่อนแอบเขาไม่คุยกับผมเนี่ยไอ้แปะอะไรเนี่ย เอาเอาเนี่ยมาแล้วเล่นเล่นกันไหม อ้าวน่ะอีกแล้วเนี่ยคุยด้วยดีๆไปไหน ไม่ได้มาเก้งจะมาชวนเล่นซ่อนแอบเล่นไหม
ผมไม่เล่นครับ
เห็นชอบหนีเห็นชอบหนีพี่ไม่ใช่ผีจะหนีทำไม อ่าเดี๋ยวพี่ปิดตาให้ก่อนก็ได้มามามาพี่ปิดตาให้
พี่ม่อน
พี่ให้ยี่สิบวิอ่ะให้เพิ่มให้เพิ่มให้ยี่สิบวิ
หนึ่งสองสามจะหาแล้วนะ
จะหาแล้วนะคนโดน
หนึ่งสองสาม
คนโดนเจอต้องโดนแทงนะแปะรู้ไหม หนึ่งน่ะพี่ให้แอบไม่แอบพี่นับถึงยี่สิบแปะโดนเลยนะ
ถ้าพี่หาเจอปุ๊บเองจะโดนแทงเลยนะ
อ่ะน่ะหนีพี่อีกแล้วพี่ไม่ใช่ผีแปะหนีพี่ทำไม
หนึ่งสองสาม
แปะเอายัง หรือแปะจะแอบทางแก๊งไหมเดี๋ยวพี่หาทางแก๊งเหมือนกันยี่ห้ายี่ห้าเล่นด้วยกันเอาไหม แปะพี่ชวนเล่นดีๆทำไมไม่คุยกับพี่ล่ะอุ๊ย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 
คือสภาก็บอกแล้วว่า
สะดุดขาพี่เหรอสะดุดขาพี่เหรอเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมึงเตะขากูเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเหยียบหัวหัวนิ้วโป้งกูเนี่ยเฮ้ย
เตะ เตะกูเหรอ บุหรี่ติดอีกแม่งเอ้ยไม่สูบบุหรี่ด้วย ไหนแปะลองถอดหมวกให้พี่ดูหน่อยได้ไหมพี่ไม่เคยเห็นเองถอดหมวกเลยถอดหมวก
พี่อยากตบเกียร์อ่ะพี่อยากตบเกียร์แตกอ่ะ
ถอดถอดหมวกได้ไหมถอดหมวกได้ไหม
ถอด
พี่จะไม่แกล้งถอดถอดหมวกให้พี่ดูได้ไหม
ถอดให้ดูหน่อย
น่ะสภาเขาก็บอกแล้วว่าอย่าอย่าเอออะไรกันเริ่มจากศูนย์เขาก็มาขับ
ไม่ อ๋อไม่ใช่อันนี้คือที่ที่จะวิ่งนี่คือจะไปแอบใช่ไหมพี่จะได้ทำความเข้าใจพี่จะได้อ่านนะเดี๋ยวพี่อ่านเดี๋ยวพี่แอบ
แต่พี่หันหลังให้
เดี๋ยวพี่หันหลังให้นะ
อะไร
เอ้ยพี่หันหลังให้
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
อ่ะได้เดี๋ยวพี่ไปหาเจอพี่กระทืบเลยนะ
ไปแล้วครับ
โอเคโอเคพี่หันหลังปิดตาอยู่นะ
ไปไหน
แอบแอบดีใจนะพี่ให้ไป
อยู่ไหนแปะมันอยู่ไหน
นี่นี่นี่
มามาเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลซีวิกซีวิกนะพี่ยังไม่ให้ไปนะแปะจะหนีพี่แล้วเหรอ
อ้าว
อ้าวอ้าว
พี่ไม่ใช่ผีเองจะหนีทำไม
เฮ้ยตามซีวิกกระทืบมันหน่อยดิไอ้เหี้ยมันหนีกู
นี่สองคนนี่นี่อยู่นี่
มึงกระทืบมันดิมึงกระทืบมันดิ เอาซีวิกดีกว่าไอ้แปะมันชอบไม่คุยเว้ย
เอาผ่านรับกูหน่อย
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
ยี่ห้ายี่ห้ามันจะเล่นเรื่องพันยี่
มาลูกป้าลูกป้าขึ้นมา
ไปไปเอาไอ้แปะ
ลูกป้าลูกป้าขึ้นมาไปเอาไอ้แปะดีกว่าซีวิกเมื่อกี้ ไอ้แปะไอ้แปะมันหนีนะเมื่อกี้นี่พี่ให้มันแอบมานะพี่บอกนะใครเจอโดนกระทืบ
เซเบลล่างเซเบลล่างเซเบลล่าง
เอ้ยมามาสปอตจุดมันหน่อย
มันบอกว่ามันบอกว่าหนูหนูไปแอบแล้วนะ
เออเนี่ยก็ไม่ถือว่ามันตกลงกับกูนะเมื่อกี้กูพูดแล้วนะว่าให้มันไปแอบมันบอกมันไปแล้วอ่ะ มึงไปหามันดิเจอมันกระทืบแม่งเลย
ออกออกออกทางบ้านดูไว้ออกทาง
โอเคโอเคกำลังตามกำลังตามตอนนี้อยู่ไออยู่ไหนวะ
แรงเสียงรถแรงตามไปรถแรงชีวิต
มึงแอบกูเหรอ เฮ้ยพี่ม่อนผมถามไม่ดิอันนี้คือมันมันเล่นกับผมแล้วใช่ไหมเพราะว่าผมพูดว่า เล่นซ่อนแอบกันไหมถ้าถ้ามุด
ไม่เอางี้คือมันมันมี story ตั้งแต่ตอนชนรถแล้ว
อ่าไม่พี่ม่อนแล้วประเด็นอะคือผมบอกว่าเล่นซ่อนแอบกันไหมแต่มันไม่ได้ตอบว่าเล่นนะแต่ผมบอกว่าถ้ามุดพี่เจอเองเองต้องโดนกระทืบนะบอกได้เดี๋ยวผมไปแอบแล้วนะมันพูดอย่างเงี้ย ได้ได้ได้
พาดิวอมันพามาที่พาดิ
ตรงไหนตรงไหน
ที่พาวที่พาวที่พาวตึกตึกตึกปูนอ่ะ
พาวตึกปูนโอเคโอเค
โรงพยาบาลเลิฟโรงพยาบาลวัด
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไปอันนี้อันนี้เคยแปะเหรอ
เออแปะแปะ
โอเคมึงเจอมันมึงกระทืบมาเลยเพราะเมื่อกี้กูบอกแล้วว่าถ้ากูเจอกูกระทืบเลยฮะโรงพยาบาลวัดนี่
สนใจไอ้สองตัวนั้นมันมัน
อ๋อขับอ้อมรู้เยี่ยงลูกป้า
เอานี่ดีกว่า
มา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 เฮ้ยยิงยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยยิงยิงให้แปะยิงให้แปะให้กูยิงให้แปะให้กู
ไหนน้องแปะไปไหน
เฮ้ยไหนไหน
น้องแปะไปไหนฮะ
ไอ้
แปะไปไหนเจอแล้วไอ้แปะไปไหนฮะไอ้แปะไปไหน เจอแล้วนะจ้าเอ๋พี่เจอแล้วนะน้องแปะไปไหนน้องแปะไปไหนน้องแปะไปไหน
เฮ้ยหลบหลบหน่อยเจอหลบหน่อย
น้องแปะไปไหนน้องแปะไปไหนน้องแปะไปไหนพี่ถามบอกพี่ถามหน่อยน้องแปะไปไหน
พี่บอกแล้ว
ถ้าพี่หาเจอแปะบอกว่าไงนะ
ให้กระทืบใช่ไหมไอ้แน่
เต็มหัวเย้ยเต็มหัวเย้ย
เล่นกูขอแทงเล่นเล่น
เล่นเล่นด้วยกันไหมครับเล่นซ่อนแอบใครเจอ
แทงเล่นๆกูขอแทงเล่นๆกูขอแทงเล่นๆกูขอแทงเล่นๆ
มีใครจะแอบ
ขอแทงเล่นๆ
มีใครจะแอบอีกไหม
ไอ้เหี้ยมึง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 รู้ป่ะมึงเหมือนพวกที่ระบายอารมณ์อีกแล้วเป็นที่ระบายอารมณ์ของ GAGEENANG อีกแล้ว
เด้ออย่าเพิ่งมีใครจะแอบอีกไหม มีใครจะแอบอีกไหม
เอางี้เดี๋ยว
ถ้าเจอโดนกระทืบนะก็เมื่อกี้แปะบอกแล้วแปะจะไปแอบ หรือแปะจะไปบอกสภาว่าสภาอยู่ๆผมโดนกระทืบแปะไปบอกเลยนะ
เอาไปหนึ่งจูง
อืม แอบไม่พ้นเลย KOD GAGEENANG ไม่ใช่ผี KOD หนีทำไม
ไอ้เหี้ยกำมาก็แก๊งวะ ไม่รู้
ใครเล่นซ่อนแอบไหม
เอางี้งี้เดี๋ยวรอหมอมาชุบแต่ถามใหม่ว่าเล่นไหม
เออรอหมอมาชุบเออรอหมอมาชุบ
แอบอีกทีเล่นซ่อนแอบรอบนี้พี่
หรือจะหรือจะเป็น
หลับตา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 เพื่อนหลับตาหลับตาเร็วหลับตา
หมอหมอมาเก็บอาวุธก่อนนะหมอมาเก็บอาวุธก่อนนะ
ห้าหกหกห้าหกเก็บอาวุธหน่อย
ห้าหกสิบหกห้าหกสิบหก
สิบหกปิดตาให้แปะหน่อยเดี๋ยวแปะจะไปแอบ
หลับตาหลับตาเพื่อนหลับตาหันหลังให้ด้วยหันหลังให้เขาด้วยหันหลังด้วยหันหลังด้วย
จะเอ๋แต่ไอแปะน่าจะเจอง่ายหน่อยกลิ่นแรงหึง
เฮ้ยวิทวิท
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เพลงวัน
หมอมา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 
หลอน
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยขากูสั่นว่ะเป็นไรไม่รู้จอน
ไม่มึงฟังนะ
เอวกูสั่นว่ะ
มึงฟังนะ
เอวเอวกูสั่นจัดเลย
ลาตีนี้อีกยาวไกลรู้กันลาตีนี้อีกยาวไกล
เออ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  แม่งเอากูตื่นเลยสัตว์
เออ
เอ้ยหมอมาล่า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 
ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมหันหลังอยู่ครับผมเล่นซ่อนแอบกันอยู่ครับ
ซ่อนแอบกันครับเมื่อกี้
เล่นซ่อนแอบครับ
เอ้ยอุดอุดข่าวมันปะขึ้นรถขึ้นรถเอ้ยขึ้นรถดิขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถดิ เฮ้ยกูรถมานะกูไม่มีรถใช้
กูว่าอูรุตน่าจะเป็นพวกมันนะอูรุตขาว
ใช่ใช่อูรุตขาวมันปะใช่ปะ
ไม่มีใครปกป้องมันได้เพราะกูทำพวกเราทำตามกฎทุกอย่าง
เฟกเฟก
ไม่มีใครปกป้องมันได้
ขึ้นปืนปืนกูแรง
เฮ้ยเอางี้เราพอพอก่อนไหมวันนี้บางๆพอเรา
ไม่อีกรอบนึงขอตีสามตีสามขอตีสาม
ไม่ฟังนะให้ให้ให้แค่รอบสุดท้ายนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไงถือว่าพอของปากของคอไม่สตาร์ทาวไม่ได้ปิดพรุ่งนี้อยู่แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ถ้าพี่ไปแล้วผมขอเล่าต่อได้ไหม
And how careless we could be.